มาเที่ยวกับใครครับ คุณพ่อคุณแม่มาด้วยนะครับอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ซื้อ สมาชิกกาชาด100 บาทก็คุ้มค่ารู้ไหมตรงขับรถนะ โอเคตอนนี้เราได้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่พิธีการแต่งงานควายนะครับอันนี้นะครับก็เป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์นะครับก็จะเห็นนะครับว่า
รับโชค ได้รับโชคดีแล้ว กระติกน้ำร้อนช่วงนี้ ผู้ที่จะให้เกียรติมามอบรางวัลก็คือ
ควายสองตัวเนี้ย
จากจังหวัดอุดรธานี
ราคารวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 5 ล้านบาทนะครับ
เปิดวงกิ่งกาชาดนะคะ
เพื่อเขา
แม่สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอบ้านดุงขออนุญาตวางมือก่อนนะคะ
จะเป็นคู่สมรสกันนะครับ จะเห็นความสวยงามของควาย
เดี๋ยวขยับมาฝั่งนี้นิดนึงค่ะน้องๆค่ะ
ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับ
นะคะขออนุญาตเรียนเชิญแม่ๆนะคะ
เพศผู้ครับวันนี้เป็นเจ้าบ่าวครับ
อันนี้ชื่อน้องอะไร
นำโดยท่าน
บ่าว
ครับพี่
นายกกิ่งกาชาดชาลี
หัวแก้วครับ
บ่าวหัวแก้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
สองคนสามท่านนะคะ ท่านจะได้เก็บภาพ
2 ล้าน
2 ล้านนะครับ
สวยๆนะคะแม่
ครับ
สายพันธุ์อะไรครับพี่
ลุกมาแล้วอันหนึ่งสองสามอึ๊บ
ก็สายพันธุ์ไทยบ้านเรานี่แหละครับ ผมเป็นควายไทยบ้านเราครับผม
ส่งมอบรางวัลนะคะ ให้กับน้องหนูตัวเล็กๆด้วยนะคะท่านนายกอยู่ไหมคะ
ความพิเศษของ
ท่านนายกกิจอยู่ไหมคะ
เจ้า
แม่
อะไรนะครับ
กลับมาสลับปรับเปลี่ยน
หัวแก้วครับ
หัวแก้วนะครับความพิเศษอยู่ตรงไหนครับ
กันค่ะจังหวัดอุดรธานีบ้างนะคะช่วงนี้
ก็ สีสวยครับเป็นสีเผือกครับ
นะคะเรียนเชิญแม่ๆสมาชิก
สีเผือก
มีความสูงใหญ่เป็นควายเผือกที่พัฒนามาแล้วครับ
กิ่งกาชาดบ้านดุงค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้ตัวนี้ 2
แม่
ครับ
ล้านเลยนะครับ
สาวที่
ใช่ครับ
เราก็จะจับไปเดินไปจูงไปหาเจ้าสาวใช่
พี่สาวพี่
หาเจ้าสาวครับผม
ไหมครับ อันนี้ก็คือ
เชิญครับ
สินสอดนี่จะเป็นพวกอะไรครับพี่
ให้เกียรติมอบรางวัล
อะไรนะครับ
นี่
สินสอดสินสอด
นะครับ
สินสอดน่าจะอยู่ตรงนั้นครับ
เดี๋ยวรอด้วยสักแป๊บนึง
อ๋อสินสอดนะครับ
ใช่ครับผม
ท่านปศุสัตว์เก่า
ศรีโสภา
เชิญครับ
สินสอด
เอกขอนแก่น
อันนี้คือ
จากอำเภอบ้านดุง
มานะครับ
นะ
เชิญนะครับใกล้ๆกัน
คนนี้ก็พอ
นี่ครับ อันนี้คือสินสอดใช่ไหมครับ
ยืนอยู่ตรงนี้ครับโอเค
โอ้ การที่เราจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่ออะไรครับท่าน
มาจากจังหวัดขอนแก่น
ทีนี้มันเป็น
มาไก่ขอนแก่น
พิธี แต่งงานควายนะครับเพื่อให้กำลังใจ
ครับ
ครับ
ว่า
ขอนแก่น
ขอบคุณ
ควายที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจ
แม่กา
ไป
ชุมชน
ชาติกิ่ง
กินข้าว
ที่มีมูลค่า
กาชาติจากบ้านดุง
เหนียว
เพราะฉะนั้นเนี่ย
นะครับ
ไปข้าวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
การที่เขาจะ
คุณแม่เดี๋ยว
เรียกว่าสืบพันธุ์เพื่อมีลูกมีหลานเนี่ยมันต้องมีค่าตอบแทนในการที่จะ
ดีไหม
อ๋อก็เป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ด้วย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายรูปก่อน
นะครับ ครับก็ใกล้เวลานะครับอีกไม่กี่นาที อีก15 นาทีเหรอ
ผู้โชคดีถือไม้มาจากจังหวัดขอนแก่น
เฮ้ย 1 นาทีแล้ว อันนี้ก็คือพิธี
ขอบคุณนะครับ
สู่ขวัญนะครับพี่สวัสดีครับจำ
ให้ ครับ
ต่อด้วย
กันได้เนาะครับพี่
ต่อ
ที่เคยไปถ่ายรายการกับ
พัดลม
อ๋อได้ครับผมครับผม
พี่โอ
ต่อไปขอเชิญพัดลม
ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
มงคลครับผม
นะครับ
เอกมงคลตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ผู้โชคดีที่ได้พัดลม
แม่เขา
ราคาก็ประมาณ
คุณ
4-5 ล้านเองครับแล้วแต่
ณัฐธิดาโลมาสานะครับ
4-5 ล้านนะครับอ๋อกำลังพิธีสู่ขวัญนะครับอันนี้เป็น
จากอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ
เพศผู้นะครับจะเดินเข้าไปใน
บ้านคอยบ้านคอย
พาไปหาเจ้าสาวนะครับ
ครับผมครับผม
ก็บรรยากาศเป็น ที่รวมใจของประชาชนเลยนะครับ ก็เห็นจะมีไฟแค่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ชื่อว่าจังหวัด
ครับขอบคุณคุณแม่กาชาติจากอำเภอบ้านดุง
ถอยนิดนึงครับถอย
ร้อยหนึ่ง
นะครับ ที่ให้เกียรติขึ้นมามอบ
หลอดสว่าง
รางวัลให้กับผู้รับทุนของเราในค่ำคืนนี้
โอ้ยโชคดีหลอดเลย ไปตักอีกลูก ที่นะ ที่ได้รับการงาน
ตัวเมียเท่าไหร่ราคา หลักล้าน
ครับขอบคุณ
เอาเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ตัวเมีย
ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่แวะเวียนเข้ามาที่
ที่เราจะพาเจ้าบ่าวเข้าไปพบนะครับ ก็ราคาหลักล้านเหมือนกันนะครับ
ร้านมัจฉากาชาดของเราในค่ำคืนวันนี้
ก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย ควายเนี่ยหายากเลยครับ
นะครับมี
ก็ครั้งนี้
กิจกรรมให้ท่านได้เข้ามาร่วม
ชมรมอนุรักษ์ควายไทยเนี่ยก็ทำจัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์นะครับ
ทำบุญกับเราคือซื้อ บัตรกาชาดซื้อบัตรสลากกาชาดนะครับแล้วลุ้นรับรางวัลทุกบัตรทุกใบมีรางวัลให้ท่าน
ควายที่เห็นในขณะนี้ก็คือเป็นควายเพศผู้นะครับเพื่อที่จะ
นะครับ ตั้งแต่กอไก่ขอไข่คอควายงองูและน้ำตาลท่านจะรู้ว่ารางวัลกอไก่คืออะไรขอไข่คืออะไร
จัดพิธีแต่งงานนะครับกำลังจะพาเจ้าบ่าวเนี่ย
ลุ้นโชคลุ้นรางวัลด้วยตนเองนะครับซื้อใบละ20
ไปพบเจ้าสาวภายในงานเลยนะครับ
บาทนะครับ20 บาทเท่านั้นส่วนใบละ100 บาทนั้นเป็นรางวัลสัมมนาคุณใหญ่เราจะออกรางวัลในวันที่ 12 ในเวทีกลางนะครับลุ้นบ้านลุ้นรถลุ้น ตู้เย็นทีวีรวมทั้งรถจักรยานยนต์และทองคำแต่ส่วนที่วันนี้ก็มีทั้งจักรยานและจักรยานยนต์นะครับตู้เย็นทีวีก็มีเช่นกันเอาไมโครเวฟก็มีนะครับ เป็นรางวัลที่จะตอบแทนกับผู้ใจบุญทั้งหลายที่เข้ามาสู่ร้านแม่ขาวกาชาดของเรา
และนี่ก็คือขบวนขันหมากนะครับ
นะครับร่วมทำบุญร่วมกันครับ
ที่จะพาเจ้าบ่าว
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้
ไปพบเจ้าสาวนะครับกับ
ทำลงไปในวันนี้เป็นแรงบุญแรงใจให้กับพี่น้องประชาชนของเราในจังหวัดอุดรธานี
พิธีสู่ขวัญควายนะครับ หรือว่าพิธีแต่งงานควายควายที่เห็นนะครับ
เมื่อท่านได้รับ
ก็ จัดขึ้นที่ทุ่งศรีเมืองเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับของงานประจำปีทุ่งศรีเมืองนะครับ
ความเดือดร้อนนะครับทางกาชาดของเราก็จะ นำเงินที่ท่านได้มาสัมมนาคุณกับกาชาดในวันนี้แหละครับ
ราคาควายเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
ไปทำบุญตอบแทนกับคุณ
ตัวละ2 ล้านนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้นะครับ เชิญนะครับพี่น้องครับมาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองของเราประจำปีปีนี้อย่ามาแบบเปล่าๆนะครับมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกับเราด้วยทุกบัตรทุกใบนั้นมีรางวัลเสมอไม่มีใบว่างเปล่านะครับ วันนี้เราได้รับ ส่วนหนึ่งที่เป็นผู้ปฏิบัติงานจากองค์กรบ้านบัวของเรา ทั้งเทศบาลบ้านบัวทั้งทางสภากาชาดของบ้านบัวนะครับรวมทั้ง
ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับตรงนี้เดี๋ยวขบวนนะครับเจ้าบ่าวนะครับกำลังจะเคลื่อนเข้า บ้านเจ้าสาวแล้วนะครับตรงนี้นะครับโอเคครับ
นำขบวนโดยนะคะน้องกะทินะคะของเรานั่นเองขวัญใจเลยค่ะน้องกะทิ น้องกะทิเป็นควายเผือกนะคะ อายุ ประมาณ1 ขวบนะคะน้องกะทิ
ครับ ขออนุญาตผ่านนะครับ
ส่วนเจ้าบ่าวตัวที่สองของเรานะคะเป็นลักษณะของควายสีดำนะคะจาก น้องเอกของ น้องเอกของคนจากไร่โสภีค่ะ โอยนะคะ นะคะขณะนี้นะคะเรากำลังนำเจ้าบ่าว ผ่านเข้าสู่ประตูเงินประตูทอง นะคะ มีการโชว์ตัวก่อนนะคะจะเข้ามาหาเจ้าสาวของเราเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะคะแต่ต้องมีการแสดงความสามารถพิเศษด้วยนะคะเพื่อพิสูจน์ว่า จะยินยอมให้เป็นเจ้าสาวหรือเปล่านะคะ นะคะ
พูดถึงไหนครับ พูดถึงไหน
นะคะสำหรับที่เห็นอยู่นี้นะคะนำขบวนโดยนะคะ น้องควายเผือกนะคะน้องควายกะทิมีอายุ1 ปี 5 เดือนนะคะนำขบวนเจ้าบ่าวสองตัวนะคะได้แก่น้องเอกมงคลแห่งไร่โสภีนะคะ
เจ้าบ่าวนี่อยู่ซ้ายมือนะครับ เจ้าเอกมงคลครับ ส่วนเจ้าบ่าวฝั่งขวาเนี่ยคือเจ้าหัวแก้วนะครับ
เจ้าบ่าวนะคะอีกตัวหนึ่งของเรานะคะชื่ออะไร
เพื่อมาทำพิธี สู่ขวัญครับ หรือพิธีแต่งงานเจ้าบ่าวชื่อเจ้าเอกมงคลนะครับ จะไปสู่ขอเจ้าสาวชื่อเจ้าพลอยอุดรนะครับ
มาแล้วนะคะอีกตัวหนึ่งค่ะน้องหัวแก้วนะคะกับวุฒิชัยฟาร์ม
ส่วนเจ้าบ่าวหัวแก้วเป็นควายเผือกนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ
พ่อน้องนะคะชื่อแก้วฟ้าและแม่ชื่อฝ้ายค่ะ
จะไปสู่ขอเจ้าสาว ใหญ่นะครับ ตาดีนะครับ ก็จะเห็นประชาชนเนี่ยมาร่วมเป็นสักขีพยานกับพิธีการแต่งงานของ ควายนะครับ แต่ละตัวเนี่ย
ขณะนี้นะคะเดี๋ยว
ตัวหนึ่งก็ประมาณ 2 ล้าน
เราจะ
3 ล้านเลยนะครับ
ไปทำความรู้จักกับควายบ่าวสาวของเรานะคะเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของกันนะคะ
ก็จะเป็นควายประเภทสวยงามนั่นแหละครับ
นี่เลยใช่ไหมคะอย่างแรกเลยก่อนอื่นนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนายกก่อนคนแรกเลยนะคะท่านนายกนะคะ สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยค่ะว่าท่านคะคือทำไมต้องมีการเลี้ยงควายสวยงามแล้วทำไมที่เป็นถือเป็นจุดกำเนิดในการนำไปแข่งขันด้วยคะท่าน
ก็คือควายไทยเนี่ยเป็นควายฝักที่ดีที่สุดในโลกเพราะมีการพัฒนาพันธุกรรมมายาวนานเพราะฉะนั้นในการคัดเลือกพันธุกรรมเนี่ยเราก็ต้องคัดเลือกพ่อพันธุ์ตัวที่มีลักษณะที่ดีที่สุดตรงตาม เขาเรียกว่าคุณภาพของควายไทยเพราะในการคัดเลือกเนี่ยมันก็ต้องมีการประกวดแข่งขันก็เรียกว่าเป็นการคัดเลือกเพื่อที่จะพัฒนาตัวที่มีพันธุกรรมที่ดีที่สุด เพราะเวทีประกวดสัตว์จึงเป็นเวทีที่ให้เกษตรกรได้พัฒนาและปรับปรุงสายพันธุ์ที่ดีที่สุดมาแข่งขันกันเราก็เลยเรียกว่าควายงาม เพราะตัวที่มีลักษณะที่ดีสมส่วนรูปร่างสูงใหญ่ลักษณะดีของควายไทยเนี่ย ก็ได้เข้าประกวดในเวทีที่เรียกว่างานประกวด กระบือแห่งชาติและตัวที่ได้แกรนด์แชมป์ก็คือตัวพ่อพันธุ์ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นตัวไหนที่ได้ตัวพ่อพันธุ์ยอดเยี่ยมเนี่ยก็จะสามารถที่จะผลิตน้ำเชื้อเพื่อจะไปขายได้ที่มีราคาสูงขึ้นเพราะฉะนั้นตัวที่ได้รางวัลไม่ว่าจะเป็นตัวดังเช่นก้าวเจริญนะครับ ทองใบนะครับหรือว่าเพิ่มพันล้านหรือว่าตัวทองเอกเนี่ยพวกที่ผ่านเวทีระดับชาติมามันก็จะได้รางวัลรวมทั้งเจ้าเอกมงคลนะครับที่วันนี้ก็ผ่านเวทีระดับมาเพราะฉะนั้นพวกควายงามเนี่ยจึงถือว่าเป็นควายที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เกษตรกรได้ตอนนี้มูลค่าควายอยู่ที่ประมาณ5 ล้านขึ้นไปแต่ละตัว
ก็คือ
และบางตัวที่ยอดเยี่ยมก็ถึง20 ล้าน
ตัวนี้ก็คือเจ้าเอกมงคลนะครับ
ท่านก็เลยเรียกว่าการประกวดควายงามเพื่อพัฒนาพันธุกรรมแล้วก็ไปสู่การปรับปรุงพันธุ์ให้เป็นควายที่มีคุณค่าในอนาคต
เป็นเจ้าบ่าว ควายสวยงามนะครับ
จะเห็นได้ว่าเจ้าบ่าวของเราทั้งคู่นี่ไม่ธรรมดานะคะผ่านเวทีประกวดมานะคะแล้วก็ คุณสมบัติของเจ้าบ่าวของเรานี่ถือว่าตรงตามลักษณะของควายดีนะคะ
ใช่ค่ะเราขออนุญาตสัมภาษณ์เจ้าของนิดนึงว่าน้องเนี่ยเอกมงคลก็ถือว่าเป็นแบบพระเอกเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณพี่คะ
ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่าน้องเอกมงคลซึ่งมีอายุ4 ปีใช่ไหมคะ
อายุตอนนี้4 ปี 9 เดือน
ไม่ทราบว่าน้องตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ตัวเท่าไหร่
ราคาก็น่าจะ5 ล้านขึ้น
5 ล้านค่าตัวแพงกว่าเรานะคะเนี่ยค่าตัวนะคะขอบคุณนะคะน้องน่ารักมากแล้วน้องมีความงามอย่างไรคะบอกเผื่อน้องๆหนูๆคนรุ่นใหม่ที่เขาเห็นนะคะว่าเนี่ยตัวเนี้ยที่เป็นแชมป์ได้ค่ะ
คือลักษณะ
คร่าวๆค่ะ
ก็คือควายที่ เป็นแชมป์แล้วก็เป็นแกรนด์แชมป์ก็คือความสมบูรณ์ของร่างกาย ควายงาม ดูคนไม่เคยเลี้ยงควายดูก็รู้ว่ามันงามใช่ไหม นี่คือควายงามคร่าวๆแล้วก็แชมป์ก็11แชมป์ทั่วประเทศครับที่เดินสายแล้วก็5แกรนด์แชมป์ เป็นถ้วยพระราชทาน ที่ผ่านมานะครับเอกมงคล
ไม่ธรรมดา
ครับไปอยู่ที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรนี่นะครับผมครับผม
ว้าว
ขออนุญาตสอบถามถ้าอยากไปเยี่ยมชมน้องเยี่ยมชมได้ที่ไหน
ที่ไร่โสภีครับอำเภอหนองแสง
ขอเสียงปรบมือให้น้องคนแรกค่ะน้องเอกมงคลค่ะ
วันนี้อยากจะทราบว่ามาสู่ขอเจ้าสาวคุณน้องพลอยอุดรใช่ไหมคะมีค่าสินสอดเท่าไหร่คะ
ค่าสินสอดค่อนข้างจะแพงเหมือนกันครับผม ได้ถึง1 ล้านบาทครับผม
1 ล้านบาทนะคะสำหรับ เจ้าเอกอุดรที่จะไปสู่ขอน้องพลอยอุดรของเรานะคะ
ขออนุญาตแนะนำน้องตัวถัดไปค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะน้องน่ารักมากน้องสวยมากสวัสดีค่ะ
น้องมีลักษณะเป็นควายเผือกชมพูใช่ไหมคะน้องชื่ออะไรคะ
แนะนำตัวคุณพี่ก่อนค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ก็ขอพูดเป็นภาษาอีสานบ้านเรานะครับ ผมอุดเบ้าอุดรนะครับวันนี้พาลูกชายนะครับเป็นชื่อว่าเบ้าหัวแก้วนะครับผมมาสู่ขอเจ้าสาวครับผมสู่ขอแล้วแต่งงานกันด้วยครับในมือนี้ค่าสินสอดที่เอามามือนี้ครับนับล้านได้ครับผม
ไม่ธรรมดานะคะ น้องควายตัวนี้ผ่านเวทีอะไรมาบ้างคะ
ก็ทางเวทีระดับประเทศมากกว่าหลายสนามแล้วครับผมสนามนี้ก็เป็นรางวัลมากหลายหลายพอสมควรแล้วครับประมาณ10แชมป์ได้แล้วครับผม ครับ
ขออนุญาตถามค่าตัวได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
ค่าตัวตอนนี้ก็อยู่ที่2 ล้านครับผม ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวของเราทั้งคู่ด้วยค่ะ
โอเคครับขออนุญาตเปิดทางครับ
ขออนุญาตเปิดทางนะคะให้กับเจ้าบ่าวของเราได้เดินเข้าสู่พิธีนำโดยน้องกะทิน่ารักเหมือนเดิมนะคะเชิญเลยค่ะ
เปิดครับเปิด
อันนี้ก็คือควายแคระนะครับ เจ้าน้องกะทินะครับ เป็นผู้นำขบวนเจ้าบ่าวนะครับ เพื่อไปสู่ขอเจ้าสาวนะครับ
นะคะ
เจ้าบ่าวนะครับ ก็ชื่อเจ้าเอกมงคลจะไปสู่ขอเจ้าสาวพลอย UDON นะครับ ส่วนเจ้าบ่าวคือควายเผือกนะครับ เจ้าหัวแก้วนะครับ จะไปสู่ขอเจ้าสาว ชื่อเจ้าสาวใหญ่ตาดีนะครับ เขาบอกว่าค่าสินสอดวันนี้ราคาเป็นล้านเลยนะครับ
ก็คือน้องพลอย UDON นะคะ แล้วก็น้องใหญ่ตาคลีค่ะ วันนี้ เราจะไม่ปล่อยตัวเจ้าสาวง่ายๆนะคะ เราต้องถามทีมเจ้าบ่าวก่อนว่าเอาอะไรมาแลกเพื่อพิสูจน์รักแท้ของเราในวันนี้ค่ะ
เงินสด5 ล้านบาทค่ะ
เงินสด5 ล้าน ทางฝ่ายเจ้าสาวพอใจไหมคะ ให้เข้าไหมคะ
เจ้าสาวว่ายังไง
ให้เข้าไหมคะ
ยังไม่เข้าค่ะ
ไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่าน ขออีกนิดค่ะ ขออีกนิดค่ะ ไม่ผ่านค่ะ เท่าไหร่ดีคะ
ชอบครับ เรามีสิ่งที่เจ้าสาวชอบนะครับ มองสักนิดนะครับน้อง
โอ้
สาวใจอ่อนหรือยังคะ เรามีสิ่งที่ชอบมาให้ค่ะ
เราพามาแอบดูตัวเจ้าสาวก่อนนะครับ กับเจ้าสาวพลอย UDON ครับ แล้วก็เจ้าสาวใหญ่ตาดีนะครับ
เจ้าสาวของเราวันนี้นะคะชื่อน้องใหญ่กว่าตาคลีนะคะจากไร่ธนพัฒน์ฟาร์มนะคะ แล้วก็
พลอย UDON
ค่ะจากพุทโธฟาร์มนะคะ
เจ้าสาวมาแล้ว
สำหรับ เจ้าสาวของเรานะคะมาแล
ขออนุญาตนะคะด้านหน้านะคะขออนุญาตรบกวนข้างๆหลบด้านข้างนิดนึงเพื่อให้เจ้าสาวนะคะของเราได้
้ว ได้พบกับเจ้าบ่าวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หาคู่ตัวเองถูกไหมคะ เจอคู่ตัวเองไหมคะ น่ารักโอ้
เจ้าสาว
มีงอน มีงอนเจ้าบ่าวนิดนึงนะคะ เจ้าบ่าวทางนู้นลูกเจ้าบ่าวทางนู้นนะคะ
ครับแล้วขณะนี้ก็คือเจ้าบ่าวได้พบเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขออนุญาตหลบทางนะคะให้เจ้าสาวนิดนึงนะคะ
มูลค่าสินสอดเนี่ยนับล้านเลยนะครับ
มีงอนเล็กน้อยมีงอนเล็กน้อย
กับ งานประเพณีสู่ขวัญควายหรือว่างานแต่งงานควายนะครับ
น้องอาจจะตื่นนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆนะคะขออนุญาตนะคะลูกหลบนิดนึงนะคะให้น้องๆได้เดินนะคะ
ครั้งนี้ก็เป็นการ พัฒนาแล้วก็อนุรักษ์สายพันธุ์ควายนั่นเองกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับจัดขึ้นที่ทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะครับ เราก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว
ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะตอนนี้นะคะทางด้าน
ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ สี่ตัวสิทั้งคู่ผัวเมียเลยนะครับ
น้องนะคะที่เป็นเจ้าสาวนะคะได้มาถึงที่แล้วนะคะมีทั้งหมด2 ตัว
ก็ จะได้สายพันธุ์ ควายนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ได้
ค่ะ
ข
รับการพัฒนาสายพันธุ์แล้ว
อไปที่น้อง
ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าควายตัวหนึ่งเนี่ยราคา
ตัวแรกนะคะขออนุญา
5 ล้านบาท 2 ล้านบาท มันก็อยู่ที่
ตด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะ
ความพึงพอใจนะครับกับกลุ่มอนุรักษ์ควายไทยนั่นเองครับ
ขออนุญาตพี่เจ้าของฟาร์มนะคะแนะนำน้องนิดนึง
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอลาไปก่อนวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นแม่เจ้าสาวนะคะเป็นแม่เจ้าสาว
หากมีกิจกรรมอะไรดีๆ เราจะมานำเสนอให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
พอดี น้อง มาจากค่ายพุทโธฟาร์มค่ะ ชื่อน้องพลอย UDON พ่อจะเป็นแก้วฟ้า คุณแม่จะเป็น